เอาละค่ะเรามาดูอีกหนึ่ง นวัตกรรมใหม่นะคะที่อยากจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกันนะคะเพราะว่าตัวดิฉันเองค่ะได้มีโอกาสนะคะไปพูดคุยกับบริษัทสัญชาติไทยแห่งหนึ่งนะคะที่พยายามจะผลักดันผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์เรื่องของรักษาเรื่องของการรักษาสิ่งแวดล้อมนะคะเพื่อที่จะทำให้โลกนั้นมีสีเขียวแล้วก็น่าอยู่มากยิ่งขึ้นค่ะเป็นนวัตกรรมหลอดตะเกียบนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าพูดถึงหลอดตะเกียบเนี่ยหลายๆคนก็คงจะทราบอยู่แล้วนะคะว่าช่วยประหยัดพลังงานได้มากขึ้นแต่ว่าหลอดตะเกียบที่ว่านี้ค่ะเป็นประเภทใหม่นะคะที่เป็นแบบเย็นนั่นเองนะคะซึ่งจะประหยัดไฟได้มากกว่าหลอดตะเกียบแบบธรรมดาได้อย่างไรนะคะไปติดตามจากเทปสัมภาษณ์พิเศษชิ้นนี้กันค่ะ
คุณผู้ชมคะสำหรับหลอดไส้แบบนี้นะคะหลาย ๆ ท่านอาจจะคุ้นตากันเป็นอย่างดีนะคะ แต่ว่าสำหรับคนรุ่นใหม่หลาย ๆ ท่านค่ะ บอกว่าไม่ค่อยเห็นแล้วนะคะสำหรับหลอดที่มีลักษณะมีไส้อยู่ตรงกลางแบบนี้ค่ะ เพราะว่ากินไฟสูงนะคะ ดังนั้นก็เลยมีการพัฒนาหลอดไฟนะคะเพื่อให้มีการประหยัดพลังงานมากยิ่งขึ้น วันนี้มีอีกหนึ่งนวัตกรรมนะคะ เป็นลักษณะของหลอดตะเกียบแบบเย็นนั่นเองนะคะ จะแตกต่างอย่างไรกับหลอดไฟที่มีอยู่ในปัจจุบันนะคะ เราไปพูดคุยกันเลยค่ะ กับคุณชาญวิทย์เชนนะคะ เป็น MD ของบริษัท sftech เทคโนโลยีนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ คุณชาญวิทย์ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ หลอดไส้แบบนี้นี่ไม่ค่อยเห็นใครใช้แล้วนะคะ แต่ว่า
ครับเดี๋ยวนี้ไม่
ปัจจุบันนี้ก็จะมีเป็นลักษณะของหลอดฟลูออเรสเซนต์บ้าง เป็นหลอดตะเกียบบ้างนะคะ แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเราจะได้พูดคุยถึงหลอดตะเกียบแบบเย็น แต่ว่าก่อนอื่นที่เราจะได้ทำความรู้จักกับหลอดตะเกียบประเภทเย็นนะคะ ให้ทางคุณชาญวิทย์แนะนำตัวบริษัทสักนิดนึงว่าเราให้บริการเป็นธุรกิจประเภทไหนคะ
ครับจริงๆแล้วทางบริษัท sftech เทคโนโลยีเนี่ยเราเป็นผู้ผลิตนะครับแล้วก็จัดจำหน่าย Switch Electronic ภายใต้แบรนด์ที่เราชื่อว่า Air Switch นะครับเป็น
ค่ะ
Switch ประเภท Standalone นะครับเราซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยตัวระบบของ Air Switch เนี่ยได้รับการตอบรับจากโครงการชั้นนำนะฮะของประเทศไทยนะครับอย่างเช่นว่าแสนสิรินะครับ
ค่ะ
ต่างๆนะครับ แต่ว่าปัญหาอุปสรรคหนึ่งที่เราเจอก็คือว่าเนื่องจากระบบ Switch ของเราเนี่ยสามารถ dim แสงได้
อืม
นะครับแล้วแต่หลอดประหยัดพลังงานหรือว่าหลอดตะเกียบที่เราคุ้นเคยในท้องตลาดเนี่ย
ค่ะ
ไม่สามารถปรับแสงได้นะครับคือหลอดประเภทนั้นเราจะเรียกว่าหลอดร้อนนะครับความหมายหลอดร้อนเนี่ยหมายถึงว่าหนึ่งก็คือว่าทุกครั้งที่มันการสตาร์ทเนี่ยมันต้องมีการ
อ๋อ ค่ะ
warm up หลอดแก๊สข้างในของตัวหลอดก่อนนะครับต้องมีการ
อืม ค่ะ
warm up ตัวแก๊สขึ้นมานะครับ ถึงแม้ว่าทุกวันนี้เนี่ยปัจจุบันก็ยังมีหลอดประเภทร้อนที่สามารถ dim ได้
อืม
แต่จะมีจุดอ่อนหนึ่งก็คือว่า
ค่ะ
ไม่สามารถ dim ต่ำกว่า 10% นะครับถ้าต่ำกว่า 10% เนี่ยจะเกิดอาการกระพริบ
อ๋อ
ของตัวลำแสงนะครับแล้วนี่คือที่มาของทางบริษัทก็เลยได้นำเข้าเทคโนโลยีตัวใหม่นะครับซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่เราเรียกว่า
ค่ะ ค่ะ
CCFL นะครับหรือว่าภาษาไทยเราว่าหลอดตะเกียบประเภทเย็น นะครับข้อดีของหลอดตะเกียบประเภทเย็นก็คือ
อืม
เมื่อเทียบกับหลอดตะเกียบธรรมดาทั่วไปในท้องตลาด
ค่ะ
จะมีการประหยัดพลังงานมากกว่าถึง 45% นะครับแล้วก็อายุการใช้งานทนทานเทียบเท่า
ค่ะ
LED
อืม
นะครับในขณะเดียวกันคือ นานถึงขนาดที่ว่าตัวหลอดเนี่ยทางบริษัทเรารับประกันถึง 2 ปีเต็มเลยนะครับจะไม่จำกัดเรื่องของชั่วโมงการใช้งาน
ค่ะ
นะครับมันเหมือนกับว่า ตัวหลอดตะเกียบประเภทเย็นเนี่ยเป็นทางเลือกที่ 3 ที่ลูกค้า อยากจะประหยัดพลังงานนะครับแต่ว่าสู้ราคาของ
ค่ะ
LED ไม่ไหว
อืม
ก็จะสามารถหันมาพิจารณาเรื่องของตัวหลอด CCFL
ค่ะ
ครับ
ที่สามารถจะประหยัดพลังงานได้มากกว่าหลอดตะเกียบทั่วไปได้ถึง 45% เนี่ยนะคะ
ครับ
เป็นเพราะว่าอะไรบ้างคะในไส้ในของเขานี่คือทำไมถึงสามารถที่จะประหยัดไฟได้ทั้งๆที่ก็สามารถจะดิมขึ้นดิมลงได้เหมือนกันเนี่ยค่ะ
คืออย่างนี้ครับจริงๆแล้วตัวประเด็นแรกก็คือตัวหลอด CCFL เนี่ยหลายๆท่านอาจจะไม่คุ้นเคยกับโน้ตบุ๊กที่เราใช้อยู่
ค่ะ
ลำแสงแสงที่อยู่ภายข้างหลังจอโน้ตบุ๊กนั่นนะนั่นคือเทคโนโลยีของ
อ๋อ
CCFL นะครับแล้วตัวหลอด CCFL เนี่ยทำไมถึงประหยัดพลังงานกว่าเพราะว่า
ค่ะ
คุณไม่จำเป็นต้อง heat ตัวแก๊สขึ้นมา
อืม
นะครับแล้วก็ด้วยความที่ว่าอุณหภูมิมันจะต่ำกว่า
ค่ะ
หลอดร้อนนะครับทำให้อายุการใช้งานของมันก็จะมีความ ยาวนานขึ้น
ค่ะ
ครับ
นะอย่างตัวของหลอดตะเกียบแบบร้อนเนี่ยเมื่อกี้เราคุยกันนะคะว่าถึงแม้ว่าเราจะลดแสงสว่างของไฟลงเนี่ยปริมาณของพลังงานไฟที่ต้องไปใช้งานอยู่ตรงนั้นก็ยังคงต้องใช้ปริมาณเท่าเดิมอยู่
ครับ ถ้าตัวในการปรับพลังงานเนี่ยก็คือว่าขึ้นอยู่กับตัวอุปกรณ์ถ้าเป็นระบบแบบหมุนอย่างที่เราคุ้นเคยกันแบบลักษณะไม่มัธยมหรือว่าที่เราระบบที่เราเรียกว่า
ใช่ไหมคะ ค่ะ
resistive ถ้าเป็นระบบ resistive เนี่ยจะเป็นการปรับลำแสงอย่างเดียว
อืม
จะไม่ได้ปรับพลังงาน
ไม่ได้ปรับลดพลังงาน
ไม่ได้ปรับลดพลังงาน
ค่ะ
ครับแต่ในขณะเดียวกันถ้าเปลี่ยนมาใช้ระบบของตัว Air Switch ซึ่งเราจะเป็นการปรับซึ่งเป็น switch อิเล็กทรอนิกส์ที่เราปรับที่ตัววัตต์โดยตรงนะครับพอเราปรับที่ตัววัตต์โดยตรงเนี่ยค่า
ค่ะ
พลังงานก็จะลดลงตามขนาด
ตามความสว่างของแสงที่ลดน้อยลงไปด้วยนะคะอย่างที่เราเห็นอยู่ด้านหน้าตรงนี้
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ ครับ
คุณผู้ชมหลายๆท่านคงจะอยากเห็นภาพนะคะว่า
ครับ
แล้วเจ้าตัวหลอดตะเกียบประเภทเย็นเนี่ยมันเป็นยังไง
ครับหลอดตะเกียบประเภทเย็นตัวนี้ก็คือว่าเราที่เห็นอยู่นะครับก็คือจะเป็น4หลอดนี้นะครับ
นะคะ ค่ะ
หลอดชุดแรกเนี่ยก็คือ นะฮะคือเป็น4ดวงนี้
อ่า
นะครับ แล้วก็ชุดแรกที่เราเห็นอยู่นี่จะเป็นชุดที่เราเรียกว่า กระจก frost white นะครับ
ค่ะ
frost white เนี่ยก็คือในกรณีที่ว่าในห้องแต่งตัวหรือว่าในใช้ในการอ่านหนังสือมันจะไม่แสบตาสีลำแสงมันจะนวลกว่า
ค่ะ อืม
นะครับในขณะเดียวกันถ้าเป็น clear white เนี่ยก็จะเป็นลักษณะตัวนี้
ค่ะ
นะครับซึ่งอย่างที่เห็นอยู่ก็คือเหมาะสำหรับใช้ในการลักษณะดาวไลท์เป็นต้นนะครับที่ต้องการความสว่างเป็นพิเศษในกรณีที่ว่าอย่างเช่นว่าผมทำการเปิดเนี่ยผมยังสามารถทำการลดระดับลำแสงของมันลงได้เลย
อืม อื
นะครับซึ่งระดับลำแสงตอนนี้คือประมาณ
ม
1%
ค่ะ
นะครับ
พลังงานก็จะลดน้อยลงไปด้วย
แน่นอนครับก็คือว่าในขณะเดียวกันคือถึงแม้ผมลดในระดับที่ต่ำสุดผมปิดและเปิดจะสังเกตว่าจะไม่มีอาการกระพริบ
ค่ะ อืม
นะครับ
ค่ะส่วนอีก4หลอดที่เหลือนี่คือเราเปรียบเทียบให้เห็นอะไรยังไงบ้างคะ
ใช่ครับอีกหลอดนึงผมจะเปรียบเทียบของอีกแบรนด์หนึ่งนะครับซึ่งเป็นหลอดที่ หลอดตะเกียบประเภทร้อนที่สามารถดิมได้เช่นกัน
ค่ะ
นะครับแต่ว่าผมจะสาธิตให้ดูว่า ข้อแตกต่างคืออะไรนะครับก็คือตัวหลอดนี้ นะครับ
อ๋อ
จะสังเกตว่าตัวหลอดนี้นะฮะคือด้วยความแรงวัตต์ตอนนี้ที่เราปรับต่ำกว่า 10% เนี่ยพอเปิดมาปุ๊บเนี่ยมันจะมีการกระพริบทันที
กระพริบก่อนนะคะ
นะครับ นะฮะแล้วถ้าเราไม่ต้องการกระพริบคือเราก็ต้องเพิ่มกำลังไฟขึ้นไป
อืม
นะฮะ
โอ้เรียกว่าใช้ไฟเยอะกว่าเลยเห็นเลยนะคะ
ใช่ครับ นะฮะก็คือมันจะค่อนข้างที่จะเปลืองนิดนึง
ค่ะ แล้วก็ตัวอื่นๆอันนี้ก็หลายๆท่านอาจจะใช้อันนี้แสงต้องใช้แสงต้องใช้พลังงานที่สูงพอที่จะ
ครับ สูงกว่า 10%
สามารถจะเปิดเขาได้นะคะแต่อันนี้เมื่อกี้เราบอกแล้วว่าแค่
ครับ ใช่ครับ
1% เนี่ยก็สามารถที่จะทำให้แสงสว่างเกิดขึ้นได้เลยเหมือนกันสำหรับหลอดตะเกียบประเภทเย็นนะคะ
ถูกต้องครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยเทรนด์จากนี้ไปในลักษณะที่ทาง sftech เองนะคะก็เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเรื่องของการให้บริการระบบแสงสว่างหรือว่าเรื่องของหลอดไฟด้วยนะคะเรามีก้าวต่อไปยังไงบ้างคะ
คือจริงๆแล้วทางบริษัทนอกเหนือจากที่เรามีการจัดจำหน่ายเรื่องผลิตภัณฑ์เรื่องของการประหยัดพลังงานนะครับเราอีกส่วนหนึ่งคือเราจะเป็นเราเรียกว่า AIS หรือว่า Automation System Integrator
ค่ะ
นะครับก็คือว่าเราจะเป็นการผนึกเรื่องของการรณรงค์โดยสำหรับในการช่วยประหยัดพลังงานไม่ ในการปรับพลังงานอาจจะไม่ได้มาจากแสงสว่างหรือว่าจากตัวสวิตช์ไฟอาจจะมาอุปกรณ์ตัวอื่น
อืมนะคะ
ด้วยนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นเทรนด์ที่ในอนาคตบริษัทเราก็จะนำเข้ามาเพิ่มเติมให้กับ ลูกค้าไทย ต่อไปครับ
ค่ะนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามบริษัท sftech เองเนี่ยก็ถือว่าเป็นบริษัทสัญชาติไทยเลยนะคะที่พยายามจะนำเสนอนวัตกรรมใหม่ๆในเรื่องของการประหยัดพลังงานให้กับผู้บริโภคคนไทยด้วยนะคะ
ครับ ครับ ครับแน่นอนครับ
ค่ะและค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากเลยนะคะคุณชาญวิทย์ค่ะที่พาเรามาดูนวัตกรรมใหม่ๆในเรื่องของหลอดไฟแบบนี้สำหรับหลอดตะเกียบประเภทเย็นนั่นเองนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับด้วยความยินดีครับครับสวัสดีครับ